สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MysticVerse แปดแปดแปด พื้นที่ที่เราจะมาเจาะลึกจิตวิญญาณและกลไกภายในของมนุษย์ เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ผมจะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน โลกที่ทุกคนต่างเร่งรีบที่จะพูด แต่กลับลืมที่จะฟัง โลกที่การสื่อสารกลายเป็นเพียงการส่งผ่านข้อมูล ไม่ใช่การส่งผ่านความรู้สึก เราทุกคนต่างโหยหาความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน แต่ทำไมมันถึงยากเย็นนัก ทำไมคำพูดดีๆ ที่ตั้งใจพูดออกไป กลับกลายเป็นชนวนความขัดแย้ง คำตอบไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูด แต่อยู่ที่วิธีที่คุณพูด และที่สำคัญที่สุดคือเจตนาที่คุณมีในการสื่อสารนั้นๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงจิตวิทยาการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนครับ การสื่อสารไม่ใช่แค่ทักษะ แต่เป็นศิลปะที่ต้องใช้ความเข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์เป็นพื้นฐาน มันคือการเดินทางจากตัวฉันไปสู่ตัวคุณ โดยมีสะพานแห่งความเข้าใจทอดข้ามอยู่ตรงกลาง เราจะมาเรียนรู้กันว่าทำอย่างไรให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก มีความหมาย และสามารถสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งได้ ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่กับตัวคุณเอง คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะก้าวข้ามการสื่อสารแบบผิวเผิน และดำดิ่งสู่แก่นแท้ของการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญคุณเปิดใจ และร่วมเดินทางไปกับผมในตอนนี้เลยครับ
ตลอดชีวิตของเรา เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสื่อสาร แต่เราไม่เคยถูกสอนอย่างจริงจังว่า การสื่อสารที่ดีนั้นต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง เรามักจะคิดว่าการพูดเก่งคือการสื่อสารที่ดี แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว นั่นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ เท่านั้น แก่นแท้ของการสื่อสารเพื่อความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คือการสร้างความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ให้กับคู่สนทนา เมื่อใดที่อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย พวกเขาจะเปิดใจ และเมื่อนั้นการเชื่อมโยงที่แท้จริงจึงจะเกิดขึ้นได้ เราจะมาเจาะลึก ห้า บทเรียนสำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณสื่อสารไปตลอดกาล
บทที่ หนึ่ง จิตวิทยาการฟังเชิงรุก Active Listening and Empathy บทเรียนแรกและสำคัญที่สุดคือ การฟังเชิงรุก Active Listening เรามักจะฟังเพื่อรอพูด ไม่ใช่ฟังเพื่อทำความเข้าใจ จิตวิทยาเบื้องหลังการฟังเชิงรุกคือการตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ นั่นคือการได้รับการยอมรับ หรือ validation การฟังเชิงรุกไม่ใช่แค่การเงียบ แต่คือการแสดงออกว่าคุณกำลังประมวลผลสิ่งที่เขาพูดอยู่ เทคนิคทางจิตวิทยาของการฟังเชิงรุก หนึ่ง. การสะท้อนความรู้สึก reflecting feelings แทนที่จะตอบด้วยตรรกะ ให้ตอบด้วยการสะท้อนอารมณ์ที่รับรู้ เช่น ดูเหมือนว่าคุณกำลังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้มากเลยใช่ไหมครับ การทำเช่นนี้เป็นการบอกสมองของอีกฝ่ายว่า ฉันเห็นคุณนะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ ซึ่งเป็นการปลดล็อกความตึงเครียดทางอารมณ์ทันที สอง. การสรุปความ summarizing เมื่อจบประเด็นให้สรุปสั้นๆว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด คุณกำลังบอกว่า การสรุปเป็นการยืนยันความเข้าใจของคุณ และเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายแก้ไขความเข้าใจผิดได้ทันท่วงที สาม. การใช้ภาษากายที่เปิดกว้าง Open Body Language การสบตาอย่างเหมาะสม การพยักหน้า การเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ล้วนเป็นสัญญาณที่บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ ภาษากายที่ปิด เช่น การกอดอก หรือการมองไปทางอื่น จะส่งสัญญาณทางจิตวิทยาว่า คุณกำลังปิดกั้นหรือตัดสินเขาอยู่ Case Study ในที่ทำงาน เมื่อเพื่อนร่วมงานมาบ่นเรื่องความกดดัน แทนที่จะรีบให้คำแนะนำว่า คุณควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ ลองเปลี่ยนเป็น ผมเข้าใจเลยครับ ว่างานเยอะขนาดนี้มันน่าหงุดหงิดแค่ไหน การยอมรับความรู้สึกของเขาคือก้าวแรกของการสร้างความร่วมมือ ไม่ใช่การแก้ปัญหาทันที จำไว้ว่าการฟังที่ดีที่สุด คือการฟังที่ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว นั่นคือพลังของ Empathy หรือความเห็นอกเห็นใจที่แท้จริง บทที่ สอง ศิลปะการตั้งคำถามเพื่อเปิดใจ The Power of Open-Ended Questions ในการสื่อสารเรามักจะใช้คำถามปลายปิด yes no questions ซึ่งเป็นการจำกัดขอบเขตความคิดของคู่สนทนา แต่ถ้าคุณต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คุณต้องใช้คำถามปลายเปิด open-ended questions คำถามปลายเปิดคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ในการดึงข้อมูลเชิงลึก และสร้างความไว้วางใจ จิตวิทยาเบื้องหลังการตั้งคำถาม หนึ่ง. การเปลี่ยนจากการสั่งเป็นการถาม แทนที่จะบอกลูกน้องว่า คุณต้องแก้ปัญหานี้ให้เสร็จวันนี้ ลองเปลี่ยนเป็น คุณคิดว่าเราจะสามารถจัดการกับปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ได้อย่างไรบ้าง การถามแบบนี้เป็นการมอบอำนาจในการควบคุมให้กับอีกฝ่ายทำให้เขารู้สึกมีส่วนร่วมและรับผิดชอบมากขึ้น สอง. คำถามที่เน้นคำว่าทำไมและอย่างไร คำถามเหล่านี้บังคับให้อีกฝ่ายต้องคิดวิเคราะห์ และเปิดเผยกระบวนการทางความคิดของตนเองออกมา เช่น อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบนั้น หรือคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปได้อย่างไร สาม. คำถามที่เน้นอนาคต Future Focused Questions เมื่อเกิดปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ลองถามว่าจากบทเรียนนี้ ครั้งต่อไปเราจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปได้บ้าง คำถามนี้จะเปลี่ยนโฟกัสจากความรู้สึกผิดไปสู่การเติบโตและการเรียนรู้ การตั้งคำถามที่ดีไม่ใช่การถามเพื่อหาคำตอบที่คุณต้องการ แต่เป็นการถามเพื่อขยายโลกทัศน์ของทั้งตัวคุณเองและคู่สนทนา เมื่อคุณถามอย่างจริงใจ คุณกำลังบอกอีกฝ่ายว่า ความคิดของคุณมีค่าสำหรับฉัน
บทที่ สาม การสื่อสารในภาวะขัดแย้ง Conflict Resolution and Assertiveness ความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของทุกความสัมพันธ์ที่แท้จริง การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์นั้นดี แต่แปลว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังถูกกดทับด้วยความกลัว จิตวิทยาของการจัดการความขัดแย้ง คือการเปลี่ยนการโจมตี เป็นการแสดงความต้องการ เทคนิค I message ข้อความที่ขึ้นต้นด้วย ฉัน นี่คือเครื่องมือสำคัญที่นักจิตวิทยาใช้ในการสอนคู่รักและครอบครัวให้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะใช้ you message ข้อความที่ขึ้นต้นด้วย คุณ เช่น คุณไม่เคยช่วยงานบ้านเลย ให้เปลี่ยนเป็น I message ที่ประกอบด้วย สาม ส่วน หนึ่ง. ความรู้สึกของคุณ I feel ฉันรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ สอง. พฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความรู้สึกนั้น When you เมื่อฉันเห็นว่างานบ้านกองอยู่ และคุณไม่ได้ช่วยทำเลย สาม. ความต้องการของคุณ I need หรือ I want ฉันอยากให้เรามาคุยกันเรื่องการแบ่งเบาภาระงานบ้านอย่างยุติธรรม การใช้ I message เป็นการแสดงความกล้าหาญทางอารมณ์ที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่กล่าวโทษอีกฝ่าย ซึ่งเป็นการลดกำแพงป้องกันทางจิตวิทยาของคู่สนทนาลงทันที Assertiveness หรือการยืนยันสิทธิ์อย่างเหมาะสม การสื่อสารในภาวะขัดแย้ง ต้องใช้ความกล้าที่จะยืนยันสิทธิ์ของตัวเองอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การก้าวร้าว หรือ aggressive และไม่ใช่การยอมจำนน หรือ passive แต่เป็นการแสดงความต้องการอย่างชัดเจน และเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นไปพร้อมกัน
บทที่ สี่ พลังของความเปราะบาง The Power of Vulnerability นักวิจัยด้านจิตวิทยาอย่างเบรเน่ บราวน์ได้กล่าวไว้ว่า ความเปราะบางไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นมาตรวัดความกล้าหาญที่แม่นยำที่สุด ในบริบทของการสื่อสาร ความเปราะบางคือการกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก ความกลัว และความไม่สมบูรณ์แบบของเราให้ผู้อื่นเห็น จิตวิทยาของการเปิดเผยความเปราะบาง หนึ่ง การสร้างความใกล้ชิด intimacy เมื่อคุณกล้าที่จะเปิดเผยความอ่อนแอของคุณ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นการสร้างความใกล้ชิดทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว สอง การอนุญาตให้ผู้อื่นเป็นมนุษย์ เมื่อนำหรือผู้ใหญ่กล้าที่จะพูดว่า ผมก็เคยทำผิดพลาดในเรื่องนี้ มันเป็นการอนุญาตให้คนรอบข้าง รู้สึกว่า ฉันก็ผิดพลาดได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นการลดความกดดัน และสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สาม การแยกแยะระหว่างความเปราะบางกับการระบายอารมณ์ ความเปราะบางคือการเปิดเผยความรู้สึกอย่างมีจุดประสงค์ เพื่อสร้างความเชื่อมโยง แต่การระบายอารมณ์ คือการโยนภาระทางอารมณ์ให้ผู้อื่น โดยไม่มีความรับผิดชอบ การสื่อสารที่ยั่งยืนไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความจริงใจ การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด บทที่ ห้า การสื่อสารในโลกดิจิทัล Digital Communication Etiquette ในยุคที่การสื่อสารส่วนใหญ่เกิดขึ้นผ่านหน้าจอ เราต้องเข้าใจว่าเครื่องมือดิจิทัลนั้นขาดบริบททางอารมณ์ Emotional Context จิตวิทยาของการสื่อสารดิจิทัล หนึ่ง กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับเรื่องสำคัญ หากเรื่องนั้นมีความสำคัญทางอารมณ์ หรือมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดสูง อย่าใช้ข้อความ ให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วโทรศัพท์หรือนัดเจอ การสื่อสารแบบซิงโครนัสหรือพร้อมกัน มีประสิทธิภาพในการถ่ายทอดอารมณ์มากกว่า สอง การใช้อีโมจิอย่างมีสติ อีโมจิไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นตัวช่วยทางอารมณ์ emotional cue ในการสื่อสารดิจิทัล การใช้อีโมจิที่เหมาะสมสามารถลดความแข็งกระด้างของข้อความ และช่วยให้อีกฝ่ายตีความน้ำเสียงของคุณได้ถูกต้อง สาม การเคารพขอบเขต boundary respect การส่งข้อความในเวลานอกทำการ เป็นการละเมิดขอบเขตทางจิตวิทยาของผู้อื่น แม้ว่าคุณจะไม่ได้คาดหวังคำตอบทันทีก็ตาม การเคารพเวลาส่วนตัวของผู้อื่น คือการสื่อสารที่บอกว่า ฉันให้ความสำคัญกับชีวิตส่วนตัวของคุณ การสื่อสารในโลกดิจิทัลต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากกว่าโลกจริง เพราะเราไม่มีภาษากายและน้ำเสียงมาช่วย การสื่อสารที่ยั่งยืนในยุคนี้ คือการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่ทำลายมัน ตลอดการเดินทางในวันนี้ เราได้เจาะลึกถึงแก่นแท้ของจิตวิทยาการสื่อสาร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เราได้เรียนรู้ว่าการสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูดเก่ง แต่คือการเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม การตั้งคำถามที่เปิดใจ การกล้าที่จะใช้ I-Message ในภาวะขัดแย้ง และการเปิดเผยความเปราะบางอย่างกล้าหาญ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มที่คำพูดที่สวยหรู แต่เริ่มที่ความเข้าใจที่แท้จริง ทุกความสัมพันธ์ที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นกับคู่ชีวิต เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่กับคนแปลกหน้า ล้วนเป็นโอกาสให้คุณได้ฝึกฝนศิลปะนี้ การสื่อสารคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสุข ความเข้าใจ และความผูกพันที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ข้อคิดสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ จงสื่อสารด้วยความตั้งใจที่จะเชื่อมโยง ไม่ใช่ความตั้งใจที่จะชนะ เมื่อคุณเปลี่ยนเจตนาภายในของคุณ การสื่อสารของคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ถ้าคุณได้รับแรงบันดาลใจหรือข้อคิดดีๆ จากพอดแคสต์ในตอนนี้ ผมขอให้คุณช่วยกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง MysticVerse แปดแปดแปด เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมแบ่งปันตอนนี้ให้กับคนที่คุณรัก คนที่คุณอยากสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขา และในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ จิตวิทยาการสร้างเสน่ห์ใน ห้า วินาทีแรก ปลดล็อกพลังของ First Impression ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เราจะมาดูกันว่า อะไรคือกลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้คนประทับใจในตัวคุณตั้งแต่แรกเห็น และคุณจะใช้หลักการเหล่านี้เพื่อสร้างโอกาสและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร อย่าพลาดนะครับ ติดตาม MysticVerse แปดแปดแปด ไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ